รัศมีแขส่งกำลังใจถึงเอ็กซ์ค่ะ เรียกได้ว่ามวยดาราที่ทุกคนตั้งตารอคอยมากที่สุดสำหรับ เท็น Fight เท็น ซีซั่นสอง คู่ของรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นจากทีมแบ็คและเอ็กซ์ทิตินันจากทีมไวท์ต้องบอกเลยนะคะว่าทั้งคู่นั้นเป็นมวยคู่สุดท้ายที่หลายคนจับตามองเป็นอย่างมาก ซึ่งงานนี้รัศมีแขและเอ็กซ์ต่างก็ซุ่มฝึกซ้อมกันยังเป็นอย่างดี แรมปีกันเลยทีเดียวค่ะแม่เรียกได้ว่าไฟนั้นต้องลุกโชนเลยทีเดียว หลังจากรอคอยมานานหลายสัปดาห์ในที่สุดถึงคิวแลกหมัดกันกันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งตอนนี้ผลการชกทั้งคู่เป็นการตัดสินทีมใดจะเป็นแชมป์ในซีซั่นนี้ เริ่มกันที่ยกแรกทั้งรัศมีแขและเอกนั้นยังดูเชิงกันอยู่แล้วค่ะ แต่จังหวะทั้งคู่ก็เข้าแลกหมัดกันอย่างดุเดือด ยิ่งในช่วงของใกล้หมดเวลาทั้งเอกและรัศมีแขเองก็เข้าประชิดตัวและซัดหมัดกันนัว จนทำให้หลายคนนั้นส่งเสียงเชียร์กันเต็มฮอลเลยละค่ะ จนหมดยกแรกระฆังดังขึ้น ต่อมายกที่สองแหม่เรียกได้ว่ายกนี้เป็นยกที่มันมากๆ ทั้งคู่นั้นเริ่มเข้าแลกหมัดกันได้อย่างหนักหน่วงทางด้านของหนุ่มเอ็กซ์นั้นก็ถูกหมัดรัศมีแขจนทำให้เลือดกำเดาไหลทีเดียวละค่ะ ต้องให้แพ้สนามดูถึงสองรอบ แต่เอ็กซ์นั้นก็ยังฮึบสู้ เข้าแลกหมัดเพื่อหวังทำคะแนนให้ตัวเองบ้าง ยกสุดท้ายที่แสนจะบีบหัวใจแฟนๆเสียงระฆังดังขึ้น เอ็กซ์นั้นก็เริ่มเดินหน้าเข้าหาเพื่อทำคะแนน เดินไปเข้าหารัศมีแขรู้จักเบี่ยงตัว หลบซ้ายหลบหมัดของรัศมีแข ซึ่งในยกนี้ทั้งคู่โดนกันแบบว่าหมัดแลกหมัด ก่อนที่รัศมีแขจะซัดหมัดจนทำให้เลือดเอ็กซ์นั้นไหลมาอีกครั้ง ซึ่งทั้งคู่ก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ค่ะ จนเสียงระฆังดังขึ้น ครบทั้งสามยก ผลการตัดสินเป็นเอกฉันท์ประกาศให้ทางฝ่ายของรัศมีแขฟ้าเกื้อล้นจากทีมแบ็คเป็นแชมป์ในซีซั่นสองไปนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นทางด้านของหนุ่มเอ็กซ์เอง ก็ได้ออกมาระบุขอวาร์ปมาซินโรงพยาบาลเลยแล้วกัน ใจมันได้มากสู้ไม่ถอยจมูกหักข้อมือซ้นก็ยังสบายต่อยต่อจนครบทั้งสามยกท้าอองตวนกับรัศมีแขไม่มากอมให้ไปโรงพยาบาล วันนี้ก็คงยังไม่มาขอบคุณอองกับแขนะคะ ชิลค่ะ รอเอ็กซเรย์เพื่อนทีมขาว รอที่คงสิทธากันก่อนนะ เดี๋ยวรีบตามไปหาไม่ต้องห่วงงานนี้ทางด้านของคู่ชกอย่างรัศมีแข เข้าไปส่งกำลังใจว่าหายไวๆนะคะพี่พร้อมกับติดอิโมจิในรูปหัวใจด้วย งานนี้บอกได้เลยนะคะว่าทางคู่ได้แรงเชียร์จากแฟนๆอย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะ ทางทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มเอ็กซ์ด้วยค่ะ